ยามที่ชีวิตพรรณนาถึงความติดขัด ประหนึ่งพายเรือทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก หยิบจับสิ่งใดก็พลันมืดมน หรือมีเหตุให้ต้องสูญเสียสิ่งที่รักไปอย่างไม่คาดฝัน สภาวะเหล่านี้ในทางธรรมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณเตือนจากวิบากกรรมเก่าที่กำลังส่งผลอย่างเข้มข้น พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบวิบากกรรมไว้ในพระไตรปิฎกว่าเหมือนเงาตามตัว หรือเหมือนวงล้อเกวียนที่หมุนตามรอยเท้าโค เมื่อจิตสัมผัสได้ถึงความอับจนหนทาง ความกระวนกระวายใจ และเหตุการณ์เลวร้ายที่ประดังเข้ามาพร้อมกัน นั่นคือรอยต่อสำคัญที่ดวงชะตากำลังเรียกร้องการเยียวยาด้วยมหากุศลที่ตรงจุด ก่อนที่กระแสกรรมฝ่ายดำจะฉุดรั้งชีวิตให้ดิ่งลึกลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่
ลองพิจารณาดูว่า ในวันที่ทุกข์หนักที่สุด หลายชีวิตมักมีการเลือกตีโพยตีพายต่อวาสนา หรือเลือกที่จะสงบนิ่งเพื่อสำรวจรากเหง้าแห่งการกระทำของตนเอง หากการเปลี่ยนดวงชะตาเริ่มต้นได้จากการปรับเปลี่ยนเจตนาเพียงเสี้ยววินาที จะยอมสละเวลาเพื่อฝึกจิตให้เป็นกุศล หรือจะยอมปล่อยให้กรรมเก่าชี้นำชีวิตไปสู่ความมืดมิดต่อไป และหากวันพรุ่งนี้คือโอกาสที่ฟ้าเปิดให้เราเริ่มสร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิม จะเริ่มต้นที่การให้อภัย หรือจะเริ่มต้นที่การมีสติอยู่กับปัจจุบันเป็นอย่างแรก
ในคัมภีร์จูลกรรมวิภังคสูตร ได้แสดงเหตุแห่งความเสื่อมและฟื้นของมนุษย์ไว้ชัดเจนว่า การจะพลิกผันกรรมหนักให้กลายเป็นเบานั้น ไม่ใช่เพียงการอ้อนวอนขอพรจากสวงสวรรค์ แต่คือการสร้างอภัยทานและธรรมทานให้เกิดขึ้นในใจอย่างฉับพลัน การให้อภัยต่อศัตรูหรือผู้ที่เบียดเบียนในยามที่ชีวิตตกต่ำที่สุด ถือเป็นบุญที่มีพลานุภาพรุนแรงในการตัดวงจรเวรล้างเวร กระแสแห่งความเมตตาที่แผ่ออกไป จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกัน และชำระล้างจิตที่เศร้าหมองให้กลับมาผ่องใส เมื่อใจซึ่งเป็นประธานของทุกสิ่งเปลี่ยนจากความอาฆาตเป็นความว่าง ความสว่างไสวแห่งปัญญาก็จะเริ่มปรากฏ ทำให้มองเห็นทางออกท่ามกลางม่านหมอกที่เคยปิดบังสายตา
ท่ามกลางโลกยุคดิจิทัลที่ผู้คนมักมองข้ามกฎแห่งเหตุและผล แล้วหันไปพึ่งพิงเพียงสถิติหรือตัวเลข การกลับมาทำบุญด้วยการตั้งสติและพิจารณากรรม คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในยามดวงตก การหยุดความฟุ้งซ่านแล้วน้อมนำคำสอนเรื่องความไม่เที่ยงแท้มาประคองใจ จะช่วยให้ข้ามผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายไปได้โดยไม่เสียศูนย์ เปรียบเสมือนการมีเรือที่แข็งแกร่งท่ามกลางพายุคลั่ง วิบากกรรมที่ว่าหนักหนาสาหัส หากถูกเผชิญหน้าด้วยจิตที่นิ่งสงบและเปี่ยมด้วยกุศลเจตนา อุปสรรคเหล่านั้นจะแปลเปลี่ยนเป็นบทเรียนที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้แข็งแกร่งและสง่างามกว่าที่เคยเป็นมา
การเยียวยาด้วยหลักพุทธศาสตร์ที่แท้จริง มิใช่การวิงวอนต่อโชคชะตา แต่คือการปฏิบัติเพื่อตัดกระแสกรรมตามที่ปรากฏในพระไตรปิฎก โดยเฉพาะหลักการของมหากุศลจิตที่สามารถเจือจางวิบากกรรมหนักให้เบาบางลงได้ ประหนึ่งการเติมน้ำใสมหาศาลลงในถ้วยน้ำเกลือที่เค็มจัด แม้ความเค็มยังอยู่ แต่ก็มิอาจทำอันตรายต่อผู้ดื่มได้อีกต่อไป วิธีที่หนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำ คือการทำที่สุดแห่งกรรมด้วยอภัยทาน ดังปรากฏในอักโกสสูตร การที่ใจสามารถปล่อยวางความโกรธแค้นต่อบุคคลที่เบียดเบียนเราในยามตกต่ำที่สุด คือการหยุดวงจรแห่งการจองเวรที่ผูกมัดดวงชะตามาหลายภพชาติ เมื่อกระแสใจนิ่งสนิทและเปี่ยมด้วยเมตตา พลังงานฝ่ายขาวจะเข้าแทนที่ช่องว่างของวิบากกรรมเดิม ทำให้เคราะห์หนักที่ควรจะได้รับ กลับกลายเป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อยที่ผ่านพ้นไปได้อย่างปาฏิหาริย์
วิธีที่สองคือการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาตามหลักในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งถือเป็นบุญสูงสุดที่สามารถเปลี่ยนโครงสร้างของจิตใจได้ทันที การเฝ้าสังเกตลมหายใจและความเป็นไปของกายใจท่ามกลางความทุกข์ระทม จะทำให้เห็นว่าความดวงตกนั้นเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่ไม่เที่ยงแท้ เมื่อจิตไม่เข้าไปแบกรับความทุกข์นั้นว่าเป็นตัวเราหรือของเรา อำนาจของกรรมเก่าก็จะขาดช่วงลง เพราะไม่มีผู้รับกรรมที่เป็นตัวตนให้ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป การหลุดพ้นจากบ่วงแห่งความคิดเช่นนี้ คือการพลิกชะตาจากภายในที่ยั่งยืนที่สุด
วิธีสุดท้ายคือการสร้างบุญกิริยาวัตถุสิบ โดยเน้นที่การถ่อมตัว หรืออปจายนมัย และการอุทิศส่วนบุญ หรือปัตติทานมัย ในยามดวงตกมักเกิดจากมานะหรือทิฏฐิที่บดบังปัญญา การหมั่นอ่อนน้อมต่อผู้มีธรรม และหมั่นแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวรด้วยใจที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง จะเป็นการเปิดทางให้พลังงานฝ่ายกุศล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถเข้ามาเกื้อหนุนได้ง่ายขึ้น เปรียบเสมือนการทำความสะอาดกระจกที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง เพื่อให้แสงสว่างแห่งโชคลาภพุ่งตรงมาสู่ชีวิตได้อีกครั้ง
หากจะกล่าวถึงขุมพลังแห่งบุญที่สามารถพลิกผันวิบากกรรมได้รวดเร็วที่สุดที่หลายคนยังไม่เคยรู้ ความมหัศจรรย์แห่งการตัดกระแสกรรมนี้มิใช่เพียงทฤษฎีที่กล่าวอ้าง แต่มีปรากฏหลักฐานอันน่าอัศจรรย์มาแล้วในอดีตกาล สมัยพระกัสสปะสัมมาพุทธเจ้า ลึกเข้าไปในถ้ำอันมืดมิดที่เป็นที่พำนักของฝูงค้างคาวกว่า ห้าร้อย ชีวิต วันหนึ่ง มีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งได้เข้ามาพำนัก และเริ่มสวดสาธยายพระอภิธรรม อันเป็นหลักธรรมชั้นสูง ที่ว่าด้วยเรื่องของจิต เจตสิก รูป และนิพพาน แม้ค้างคาวเหล่านั้นจะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานที่มีดวงปัญญามืดบอด มิอาจเข้าใจในความหมายอันลึกซึ้งของถ้อยคำภาษาบาลีได้แม้เพียงคำเดียว ทว่าในขณะที่ห้อยหัวสงบนิ่งอยู่บนเพดานถ้ำ กระแสเสียงแห่งพระธรรมที่ก้องกังวาน กลับสร้างความเลื่อมใสในเสียง หรือศรัทธามาตราให้เกิดขึ้นในจิตใจของพวกมันอย่างน่าอัศจรรย์
กระแสเสียงที่ราบเรียบแต่แฝงไปด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์ ได้กล่อมเกลาให้จิตของเหล่าค้างคาวเข้าสู่สภาวะที่นิ่งสงบและผ่องใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในวินาทีที่พวกมันลืมเลือนสัญชาตญาณแห่งสัตว์ป่า แล้วจดจ่ออยู่กับท่วงทำนองแห่งธรรมเพียงอย่างเดียว วิบากกรรมฝ่ายกุศลที่สั่งสมมา ก็พลันทำหน้าที่เป็นแรงส่งฉุดรั้ง ให้ดวงจิตหลุดพ้นจากอัตภาพอันต่ำต้อย เมื่อค้างคาวทั้งห้าร้อยตัวสิ้นอายุขัยลงในถ้ำแห่งนั้น ด้วยใจที่เกาะเกี่ยวอยู่กับเสียงพระอภิธรรม ดวงจิตที่สว่างไสวได้พุ่งทะยานผ่านมิติกาลเวลา ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยสุขสมบัติอันเป็นทิพย์ยาวนานนับพุทธันดร เพียงเพราะอานิสงส์แห่งการน้อมจิตฟังธรรมเพียงชั่วครู่
ปาฏิหาริย์แห่งบุญนี้มิได้จบลงเพียงแค่บนสวรรค์ แต่พลังแห่งพระอภิธรรมที่เคยได้ฟังในถ้ำมืด กลับกลายเป็นอุปนิสัยปัจจัยที่ฝังลึกอยู่ในดวงวิญญาณ เมื่อเหล่านเทวดาเหล่านั้นได้กลับมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พวกเขาได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์และกลายเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรเถระ ทันทีที่ได้รับฟังการถ่ายทอดพระอภิธรรมจากพระอัครสาวก ความทรงจำดั้งเดิมในจิตใต้สำนึกก็พลันสว่างวาบขึ้น ทำให้พวกเขาสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งห้าร้อยรูปได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า บุญจากการน้อมใจฟังธรรม คือทางลัดที่แรงที่สุดในการล้างกรรมและยกภพภูมิชีวิตให้พ้นจากความมืดมิด
เรื่องราวของค้างคาว ห้าร้อย ตัว ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้คนยุคปัจจุบันได้ขบคิดว่า หากเพียงแค่สัตว์ที่ไร้ความเข้าใจ ยังสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตจากสัตว์ถ้ำไปสู่ความเป็นอริยบุคคลได้ด้วยการฟังธรรม แล้วมนุษย์ผู้มีสติปัญญาและโอกาสมหาศาลในอัตภาพนี้ จะปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป โดยไม่น้อมนำแสงแห่งธรรมเข้าสู่ใจบ้างเลยหรือ หากความลับของการลบกรรมไม่ได้อยู่ที่การเข้าใจทุกถ้อยคำ แต่อยู่ที่การเปิดใจให้สัมผัสกับกระแสแห่งบุญที่ไหลผ่านคำสอน จะยอมสละความวุ่นวายภายนอกเพียงไม่กี่นาที เพื่อฟังธรรมก่อนนอน หรือจะยอมปล่อยให้จิตใจที่เหนื่อยล้า ดิ่งลงสู่ความมืดมิดเพียงลำพัง และหากเสียงธรรมในคืนนี้คือจุดเริ่มต้นของการพลิกชีวิตไปสู่ความสว่างไสวที่ยั่งยืน จะเริ่มน้อมรับพลังงานบริสุทธิ์นี้เพื่อเปลี่ยนดวงชะตาของตนเองตั้งแต่วินาทีนี้หรือไม่
หากแสงแห่งธรรมะในคลิปนี้ได้ช่วยปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจของคุณได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว ก็จงอย่าปล่อยให้ความสงบนี้จางหายไปนะคะ เพราะการเดินทางสู่ปัญญาที่แท้จริง ต้องมีการสะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่เบาและมีสติอย่างยั่งยืน โปรดอย่าพลาดการเรียนรู้ครั้งต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม Subscribe ช่องมุมคิดพุทธธรรมไว้เลยค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นเสบียงคลังทางใจ ที่จะนำพาคุณสู่ความสุขที่มั่นคง และได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังธรรมะในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจนะคะ สาธุ